สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ก้อยแล้วก็อาจารย์วีรวัฒน์นะคะ เป็นอาจารย์คณะบริหารธุรกิจของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ชื่ออะไรและประกอบอาชีพอะไรคณะสาขาเลยค่ะ
ค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์ก้อยขวัญระพีนะคะเด็กๆจะเรียกกันอาจารย์ก้อยค่ะอยู่คณะบริหารธุรกิจสาขานวัตกรรมธุรกิจการค้าสมัยใหม่ค่ะ
สาขาที่เรียนเนี่ยสามารถไปประกอบอาชีพในอนาคตได้อย่างไรคะ
ค่ะเอ่ออาชีพที่ทุกคนจบไปนะคะในรายวิชาของเราเนี่ยจะสอนให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ถึง ร้านค้าปลีกนะคะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Modern Trade รู้เกี่ยวกับเรื่องร้านค้าปลีกสมัยใหม่นะจะเป็นการปรับปรุงร้านค้านะคะเป็นการ จัดซื้อต่างๆหรือเป็นการทำเรื่อง Inventory นะคะสต็อกสินค้าแล้วก็ โลจิสติก โลจิสติก supply chain ต่างๆ
แล้วก็สามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในอนาคตได้อย่างไรคะ
ค่ะตัวแรกเลยของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการพอเพียง นั้นเด็กที่จบไปเนี่ยในระหว่างที่เรียนกับอาจารย์ทุกๆวิชาเนี่ยบทสุดท้ายเราจะมีเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้เด็กสามารถที่เอาใกล้ตัวก่อนก็คือความพอเพียงของเขาที่อยู่ในรั้วเกษมบัณฑิตพอจบไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้จักวิธีการดำเนินชีวิตเขาไปได้งานที่ไหนเขาจะเก็บเงินเดือนไว้ประมาณนึงเป็นเงินออมแล้วก็ใช้จ่าย นะส่วนอีกข้อหนึ่งของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเขาก็คือการที่ มี soft skill ในตัวเองในการอดทนที่จะต้องเข้ากับคนได้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ชื่อว่าอะไรคะ
อาจารย์วีรวัฒน์ คุ้มพยอมครับ
ค่ะเออคือหนูอยากทราบว่าอาจารย์สอนคณะอะไรสาขาอะไรคะ
อาจารย์สอนคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชานวัตกรรมธุรกิจการค้าสมัยใหม่ครับ
แล้วก็สาขาวิชานี้มันสามารถนำไปใช้ในอาชีพในอนาคตได้ยังไงบ้างคะ
หลักๆเลยเรื่องของธุรกิจการค้าครับของสาขาวิชานี้ก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ ซึ่งของเราธุรกิจที่เราเน้นก็คือเรื่องของธุรกิจการค้า มีทั้งการค้าที่มีหน้าร้านการค้าไม่มีหน้าร้าน รวมถึงพวกของการค้าแบบออนไลน์ ในสาขาก็จะมีเรื่องของการใช้ศาสตร์หลายๆศาสตร์มาใช้ร่วมกัน ทั้งเรื่องของการตลาดการจัดการนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของโลจิสติกส์นะครับของการจัดส่งสินค้าด้วยครับ
แล้วอย่างนี้สาขาที่เราเรียนมันสามารถไปปรับใช้ยังไงกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงในอนาคตได้บ้าง
อ๋อครับในส่วนนี้เรื่องของการทำธุรกิจนะหลักๆเลยก็คือเรื่องของการบริหารจัดการนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุน ในการทำธุรกิจนะครับถ้าเรามองเรื่องของค่าใช้จ่ายก็คือเรื่องของต้นทุนถ้าเราสามารถที่จะลดต้นทุนนะครับหรือว่านำในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะประหยัดนะครับหรือสามารถที่จะลดคอสลดต้นทุนนะครับหรือว่าทำอะไรให้มันเกิดประสิทธิภาพนะครับหรือประสิทธิผลนะครับพอเราลดค่าใช้จ่ายนะครับในสิ่งนี้ได้นะเรื่องของตัวกำไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งกำไรก็มาจากรายได้ที่เราได้เข้ามา เรามีรายได้ครับถ้าเราลดรายจ่ายนะครับเงินเก็บเงินออมหรือกำไรก็จะมีมากขึ้น
วันนี้หนูก็มีคำถามที่อยากจะสอบถามอาจารย์
ครับ
ขอบคุณที่ให้ความรู้นะคะ
ครับ ครับครับคุณเป็นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ปีสี่นะคะว่าอนาคตในการเรียนการสอนของเขาเนี่ยมันสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเบนนะคะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไร ชื่อดาวค่ะ ไม่ทราบว่าพี่เรียนคณะอะไรสาขาอะไร เรียนคณะบริหารธุรกิจนะคะสาขา อืมหนูอยากถามว่าสาขาการตลาดนะคะมันสามารถที่จะทำอาชีพอะไรบ้างนะคะในอนาคต ก็ สามารถถ้าเราอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองเราก็สามารถเอาวิชาที่เราเรียนเนี่ยไปต่อยอดใน แล้วก็มันสามารถไปปรับกับระบบเศรษฐกิจพอเพียงยังไงบ้าง เออก็ เราก็แบบประหยัดแล้วก็แบบ วางแผนการเงินให้เป็นระเบียบอะไรแบบเนี้ย ใช้ของที่มันไม่ฟุ่มเฟือย ค่ะวันนี้หนูก็มีคำถามที่จะมาสัมภาษณ์ที่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ให้ความคำถาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายกันนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
อาภพรค่ะ
ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็อาหารตามสั่งค่ะ
ในอาชีพที่สามารถเอาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ได้อย่างไรบ้างคะ
ก็เอ่อในส่วนของ การพอเพียงเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเอ่อค่ารายได้ของเราที่ขาย ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาเก็บออมอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอานำไปใช้ต่อยอดในเอ่อ ครั้งต่อไปได้เนาะแล้วก็เอ่อสามารถที่จะแบบ ทำให้เรารู้สึกประหยัดมากขึ้นนะคะแล้วเราก็ขายของเอ่อแบบว่าไม่ไม่ได้แพงกับผู้บริโภคมากเงี้ยค่ะประมาณนี้
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ